สวัสดีครับรถบ้านนายหัวนะครับวันนี้นะครับมีกระบะแคปนะครับเป็น Smart Cab นะครับขับ 4 นะต้องย้ำเลยว่าขับ 4 นะครับ 2.4e นะครับปี 20 นะครับใครกำลังมองหาอยู่นะรีบเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะเดี๋ยวผมพาชมนะครับมีอะไรเด่นๆมั่งนะครับสำหรับตัวขับ 4 ตัวนี้นะฮะ ไปกันเลย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถบ้านนายหัวนะครับรับกันมาแล้วนะครับวันนี้ทีเด็ดมากๆนะครับทีเด็ดอย่างแรงเลยนะครับผมนะวันนี้ดูนะครับ นะฮะลูกค้าจะเห็นนะครับคันนี้เป็นToyota Cab นะครับ Smart Cab เนาะ Revo นะ Hilux Revo นะครับคันนี้ได้โฉมหน้าหล่อนะปี 20 นะครับ นะครับคันนี้ใครหาอยู่นะผมบอกเลยว่าพลาดแล้วรออีกนานเลยนะครับผมนะฮะเปิดตัวก่อนเลยครับคันนี้ Toyota Hilux Revo 2.4e 4 wheel นะครับ 4x4 นะครับผมนะ diff lock ด้วยนะคันนี้นะครับนะฮะอันนี้เป็น Smart Cab นะครับสีขาว Smart Cab ได้หน้าหล่อๆแบบนี้เลยนะครับใครหาอยู่เนี่ยผมว่าถ้าพลาดเนี่ยยาวนะครับหายากมากๆนะครับแล้วที่เด็ดก็คือไมล์น้อยด้วยนะครับไมล์ 60,000 ทีเด็ดซ้ำสองคันนี้ได้มือ2โดยแท้เลยนะครับผมมือ2โดยแท้นะเดี๋ยวผมให้ดูสำเนาเล่มเลยนะครับ นะฮะอ่ะมาเลยครับผมคันนี้ Toyota Hilux Revo นะครับ 2.4e นะครับ 4x4 นะฮะ Diff Lock นะพบนะครับผมใครกำลังหาอยู่นะครับต่างจังหวัดนะครับชอบกันมากเลยนะครับนะโฉมนี้นะครับเข้ากันมาได้เลยนะครับผมอ่ะเริ่มต้นเลยนะกระจังหน้านะครับเนี่ยโฉมหน้าลอยอย่างนี้เลยนะครับ นะมีโครเมียมล้อมรอบนะครับสัญลักษณ์ตัว Toyota นะครับผมแล้วก็เป็นเขาเรียกเป็น piano black นะครับสีดำนะทั้งข้างบนข้างล่างนะครับ ตัวนี้ ได้โฉม ไฟเนี่ยได้โฉมเป็นตัว E plus เลยนะครับผม E plus เลยนะครับมี daytime running light นะครับข้างบนนะแล้วก็ตัวไฟลูกแก้วนะครับเนี่ยโปรเจคเตอร์มาให้แล้วก็ไฟเลี้ยวในด้านข้างนะครับอยู่ในโคมเดียวกันนะดูเหลี่ยมดูสันนะดูเหลี่ยมดูสันก่อนนะครับผมนะฮะ สวยมากนะครับนี่มีเก็บรายละเอียดนิดหน่อยนะครับรถเข้าใหม่นะผมมารีวิวให้ชมเลยนะครับ นะยังไม่ได้เก็บเขาเรียกว่ายังไม่ได้ปรับสภาพนะครับบางส่วนยังมีร่องรอยของความ สกปรกสกปรกอยู่นิดหน่อยนะครับผมเนี่ยรีวิวอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับตรงๆนะสปอตไลท์นะครับมีมาให้นะสองฝั่งเลยนะครับผม ได้ทะเบียนนี้ไปเลยนะครับ7412นะครับไม่ปิดทะเบียนด้วยนะมีอยู่คันเดียวครับทั้งร้านนะฮะ ข้างล่างข้างๆนะครับสัญลักษณ์ Hilux นะครับคันนี้ได้ยาง265 65 17นะครับขนาด17 นิ้วนะฮะล้อแม็กลายเดิมๆของ vigo ของรีโวเลยนะครับผมนะมีบันไดข้างมาให้แล้วนะครับ กันศาสตร์นะครับมีมาให้นะฮะ พาชมรอบคันก่อนเลยนะครับ แล้วก็ตัวสัญลักษณ์ 4x4 นะครับ diff lock นะด้านหลังกันชนท้ายมีมาให้นะครับพาทัวร์รอบคันกันก่อนเลยนะครับกล้องหลังมีมาให้ไฟเบรกดวงที่3นะครับครบนะครับถูกต้องตามอัตลักษณ์นะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับผมสวยมากนะคันนี้ใครมองหาอยู่นะครับดูให้จบคลิปนะ สวยมากสวยจริงๆนะครับวันนี้ผ่อนอยู่ประมาณหมื่นนิดๆนะครับผมรถปี 20 ด้วยนะครับรถเข้าใหม่เลยปี 20 ด้วยรถ 3 ปีเท่านั้นเองนะครับวิ่งอยู่ 68,000 นะเลขไมล์นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปตะลุยภายในกันเลยครับผม กระจกมองข้างนะครับเป็น ฝาครอบโครเมียมนะครับเป็นฝาครอบโครเมียมมีไฟเลี้ยวมาให้นะครับแล้วก็เบ้ามือจับตรงนี้ตามการใช้งานนะครับของรีโวนะมี ขี้กะขี้เกลือหน่อยนะครับผมเดี๋ยวไม่ชอบเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับโตโยต้านะครับกระจกโตโยต้ายังอยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูข้างในกันครับผม มาครับภายในตัวนี้นะครับเป็นเบาะผ้านะครับเป็นเบาะผ้านะครับเกียร์ธรรมดานะครับข้างๆก็ในแผงประตูข้างฝั่งคนขับนะครับก็จะประมาณนี้นะครับมีเส้นสายนะฮะประมาณนี้สีเงินนะฮะสี silver นะครับข้างๆเป็นผ้านะครับอันนี้เป็นผ้านะสีดำนะครับ แล้วก็เป็นกระจกขึ้นลงนะครับ ไฟฟ้านะฮะทั้งสองบานนะครับออโต้เฉพาะคนขับนะครับผม central lock นะครับปรับกระจกพับกระจกไฟฟ้านะครับมีมาให้นะฮะภายในก็จะ พวงมาลัยนะครับ multifunction นะครับ นะ multifunction นะครับแล้วก็มีปุ่ม display ตรงนี้นะครับให้ดูในเรื่องของหน้าจอได้นะครับ นะครับมีแอร์แบ็กให้นะฮะแล้วก็ปุ่มด้านซ้ายนะครับควบคุม Entertainment แล้วก็โหมดต่างๆนะครับที่อยู่ในหน้าจอนะตรงนี้มีกล้องถอยมาให้นะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ มาในส่วนของตรงคอนโซลตรงกลางนะครับ มีที่วางแก้วให้นะครับ1จุดนะแล้วก็ในโหมดของ Eco Mode Power Mode นะครับสามารถปรับได้เกียร์6 speed นะครับผมนะฮะเกียร์ถอยต้องดันซ้ายสุดแล้วผลักขึ้นบนนะครับผมนะฮะ แล้วก็ตัว แอร์นะครับตัวนี้เป็น manual นะครับปรับธรรมดานะครับ นะมี High มี Low นะแล้วก็สัญลักษณ์นะครับนี่เลยนะครับขับ4นะครับขับ4แล้วก็ตัวเปลี่ยนเกียร์ขับ4นะอยู่ตรงนี้เองนะครับผมเปลี่ยนเกียร์ขับ4นะ ชัดๆกันเลยนะครับ High 2 High 4นะครับนะฮะแล้วก็L4 นะครับเนี่ย 4 low 4 high นั่นแหละนะครับผม นะฮะก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ นะฮะข้างบนก็เรียบร้อยเรียบร้อยนะครับนะฮะคันนี้บอกเลยว่าเป็นรถมือเดียวจริงๆนะครับมือเดียวจริงๆนะครับลูกค้าได้ไปก็คือจะเป็นมือ2โดยแท้นะกระจกเดิมๆนะครับแล้วก็มองหลังนะครับเป็นก้านปรับแสงมาให้นะครับ หลังคานะครับเรียบร้อยอย่างนี้เลยไม่มียันไม่มีอักขระนะครับโอ้โหไม่ซื้อไหวเลยพี่นะครับใครรอคันนี้นะครับมาเหมือนผมรอไหมนะฮะผมก็รอคันนี้มานะครับนานเหมือนกันนะครับ4นะกว่าจะมานะครับมาก็รีบรีวิวให้ชมเลยนะครับผมนะฮะเบาะผ้านะครับเบาะผ้าสีดำนะฮะ ประมาณนี้เดี๋ยวผมเปิดไฟดีกว่านะครับเปิดไฟให้ชมเลยดีกว่านะครับ นี่ครับมาสว่างหน่อยนะครับผม นะฮะก็เป็นลายผ้าเดิมๆนะฮะลายเดิมๆเลยนะครับผมนะ ได้เดินได้นะครับยังปกติเลยนะครับด้านหลังมีเบาะแคปมาให้นะครับ นะฮะในส่วนของพนักพิงด้านหลังเป็นผ้านะครับแล้วก็ ด้านหลังไลฟ้านะครับยังอยู่ครบนะครับยังไม่ขาดนะเส้นไลฟ้า นะฮะก็จะประมาณนี้นะครับผมนะฮะสวยจริงๆครับ ประตูนะครับในส่วนของ Smart Cab นะครับหมุดนะฮะโอ้โหพี่เอ้ย นะฮะอ่ะซูมชัดๆนะครับ นะฮะดูนะฮะไม่เคยโดนประแจมเลยนะครับไม่โดนสะกิดสะเกามาเลย นะฮะเหมือนเพิ่งทำสีแต่เมื่อวานนะ <laughs> เหมือนเพิ่งออกจากโรงงานแต่เมื่อวานเลยนะครับผมสวยจริงๆนะอ่ะลดหน่อยปุ๊บ นะฮะในแผงประตูของ Smart Cab นะครับเรียบร้อยเรียบร้อยนี้เลยนะฮะโอ้โหแทบไม่ได้ใช้งานนะครับไมล์ 60,000 พี่เอ้ย นะฮะประมาณนี้เลยนะฮะ มาฝั่งนี้นะครับเลเบลในส่วนของ คนขับนะครับตรงนี้เป็น cushion นะครับยังอยู่นะครับมาดูในซอกตรงนี้บ้างนะครับ โอเค มาดูนี้ครับ 60,000 นะฮะ เฮี้ยนเฮี้ยนก็จะประมาณนี้นะครับเหมาะสมกับเลขไมล์เลยนะครับผมนะฮะ เหยียบคลัตช์บ่อยหน่อยนะครับเหยียบเบรกก็ลองลงมานะครับตรงกันก็คันเร่งนะฮะ ประมาณนี้นะถ้าเป็นไมล์หลักแสนนะครับหลักแสนสองแสนเฮี้ยนกว่านี้ครับผม นะฮะ จะเฮี้ยนกว่านี้ นะฮะปักใต้บ้านผมเรียกเฮี้ยนนะครับที่อื่นไม่รู้เรียกไงนะโอเค อันนี้เป็นเบาะปรับมือธรรมดานะครับนะเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูนะ มาครับสตาร์ทเครื่องนะครับใน Toyota ของ Revo นะครับต้องเหยียบคลัตช์นะครับเหยียบเบรก บิดสตาร์ทนะครับแล้วก็นี่ฮะสัญลักษณ์นะขึ้นมาเลยนะครับ Hilux นะครับผม นะฮะ เดี๋ยวปิดวิทยุก่อนนะครับ นะฮะ สัญลักษณ์เลขไมล์ทำไมไม่ขึ้นนะฮะ เดี๋ยวดับก่อนนะครับเมื่อกี้รู้สึกจะขึ้นอยู่ 68,000นะครับผม เนี่ยสัญลักษณ์ขึ้นมาปุ๊บ ปั๊บ นะครับสัญลักษณ์ Hilux ขึ้นมานะฮะรอบเครื่องเดินดีครับเนี่ยฮะ68,000นะครับ74กิโล นะฮะณตอนนี้นะครับผมนะฮะก็ในส่วนของ display นะครับหน้าจอของ เครื่องเสียงนะครับก็จะมีหลายโหมดเลยนะครับมีค่าเฉลี่ยของน้ำมันให้ด้วยนะครับแล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นเดี๋ยวผมกดปุ่ม home ก่อน home เมนูครับ ก็มีเชื่อมต่อโทรศัพท์นะครับแล้วก็ระบบเสียงนะครับ Eco การตั้งค่าต่างๆนะครับผมนะฮะแล้วก็ Connect ในเรื่องของUSB ต่างๆนะครับสามารถเชื่อมต่อได้นะฮะอันนี้ ตัวนี้เป็นไลฟ้านะครับ ก็เสียงก็ผมว่าดีนะฮะมีเลือกเสียงตรงนี้ทั้งหมดเป็นตัว touch screen นะครับผมสามารถ touch screen ได้นะฮะเนี่ยนะครับ นะเล่นได้ใช้ได้ครับ นะ หล่อมากนะคันนี้นะครับแล้วก็สามารถปรับจากพวงมาลัยได้นะครับโหมดนะครับ โหมดนะฮะโหมดผมกดนะฮะ เนี่ยประมาณนี้นะครับ เกียร์ถอยนะครับ ดันซ้ายสุด ปุ๊บขึ้นบนนะครับ กล้องถอยทำงานแล้วนะครับ จะประมาณนี้เลยนะพี่ได้ diff lock ด้วยนะครับผมนะฮะตัวนี้ขับ4นะฮะตอนนี้อยู่ที่เกียร์ ขับ2นะครับ S2 นะครับขับ2ถ้า S4 นี่ขับ4นะครับ L4 นี่ เป็น 4 low นะครับผมสามารถ ปรับเป็น ในโหมดที่แบบ ทางโอ้โห เขาเรียกอะไรทางออฟโรดนะครับนะฮะตะกุยตะกายนะครับลื่นๆโคลนช่ำๆอะไรประมาณนั้นนะครับต้อง ไปทางธุรกันดารนะพูดง่ายๆนะครับผมนะ L4 นะครับนอกนั้นถ้าใช้ในโหมดในเมืองก็เป็นตัวธรรมดาครับ นะเป็น S2 ธรรมดานะครับอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับไมล์ 68,000นะสวยจริงๆนะครับผมนะเดี๋ยวไปดูฝั่งด้านท้ายกันครับ มาครับในส่วนของท้ายกระบะนะครับผมนะฮะก็จะ มีสัญลักษณ์นะครับ Hilux นะครับตัว E นะ Revo นะครับผมนะฮะไฟเบรกดวงที่3นะครับแล้วก็กล้องถอยนะอยู่นี่ครับซ่อนอยู่นี้นะครับผมนะแล้วก็มือจับเป็นโครเมียมนะสัญลักษณ์ฝั่งนี้โตโยต้านะครับผมนะอ่ะมาดูในส่วนของ ด้านท้ายกันเลยนะฮะอย่างที่บอกนะคันนี้เพิ่ง เข้ามานะครับยังไม่ได้เก็บงานอะไรเลยนะครับนะฮะดู ในเรื่องของ เม็ดอาร์นะครับรอยเชื่อมต่างๆนะครับตรงท้ายกระบะนะครับมันต้องอย่างนี้นะครับต้องอย่างนี้เลยนะครับผมนะถ้ายังไม่ได้ถูกชนไม่ถูกชนอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ร่องของท้ายกระบะนะครับจะประมาณนี้เลยนะฮะมาฝั่งขวานะครับ อ่ะนะครับ มันต้องเหมือนกันทั้งสองฝั่งนะพี่นะครับเวลาดูรถนะครับผมเม็ดอาร์นะยังอยู่นะรูกลมต้องกลมจริงนะครับไม่ใช่เบี้ยวนะถ้ารูเบี้ยวเนี่ยไม่ใช่แล้วนะครับท้ายต้องโดนมานะครับ ส่วนในส่วนของ liner นะครับ นะฮะที่ผมดูนะ ประมาณนี้ยังไม่เรียบร้อยนะครับผมนะตรงนี้น่าจะอุด ตัวขี้หมาให้นะครับแต่ถ้ามันโทรมมากๆนะพี่นะเดี๋ยวผมเปลี่ยน liner ให้นะครับสนใจรีบทักมานะครับผม นะประมาณนี้นะครับในส่วนของด้านหลังนะฮะก็เดี๋ยวไปดูในส่วนของเครื่องยนต์ครับ นะครับในส่วนของเครื่อง Hilux Revo นะครับ 2.4e นะครับนะตัวนี้ได้กับ 4 นะ เครื่องก็จะเป็นตัว 2.4 ลิตรนะครับ 2.4 ลิตรแล้วกันนะครับผม นะก็จะประมาณนี้นะครับ150 แรงม้านะฮะ ดูห้องเครื่องนะครับแล้วก็ดูฝาก่อน น็อตฝากระโปรงนะครับเนี่ยจะประมาณนี้เลยนะเดี๋ยวผมขอใช้ไฟช่วยแล้วกันนะฮะ แล้วก็ ไล่มาครับนะฮะตรงฝากระโปรงเลยนะครับผมตั้งแต่ข้างหน้านะฮะสแตมนะครับยังอยู่นะเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับผมนะรูกลมๆนะครับซีลตรงขอบยางนะครับตรงขอบฝากระโปรงนะฮะก็ยังอยู่นะครับดูน็อตฝั่งนี้นะครับดูน็อตฝั่งนี้ ปึ๊บ นะฮะก็จะประมาณนี้นะครับ กองโซล่านะครับ กองหมุนนิดหน่อยนะครับ ก็เห็นใจด้วยนะครับทำ production เองนะครับถือเองถ่ายเองนะ ฮะคานด้านหน้าครับผม นะคานด้านหน้า นะฮะมีตัว L นะนี่ครับ L ชัดๆเลยนะครับ นะฮะแล้วก็ไล่มาครับนะฮะไล่มา ในส่วนของฝั่งนี้นะครับก็เป็นตัว R นะครับ ชัด ชัดเลยนะครับผม ก็ฝั่งนี้รู้สึกหลังๆนะครับโตโยต้านะก็จะมีในส่วนของ เขาเรียกว่าพลาสติกนะครับชิ้นส่วนพลาสติกนะเข้ามาทำให้ดูสวยงามขึ้นนะครับดูเรียบร้อยขึ้นนะครับมาประกอบนะฮะในส่วนของเครื่องนะให้ดูสวยงามขึ้นนะครับ ตัวนี้ยังมีเขาเรียก น้ำมัน power นะครับนะยังมีอยู่นะฮะแล้วก็ถังพักหม้อน้ำนะฮะ coolant นะครับ น้ำมันเบรก นะอยู่นี้นะถ้อยเสียนะครับดูสภาพด้านในนะ เดิมๆนะครับผมเครื่องเดิมนะเครื่องเดิมเกียร์เดิมครับผม นะแล้วก็ในส่วนนี้ก็เป็นถ้อยเสียแล้วก็เทอร์โบครับนะ ซีลนะครับ ซีลต่างๆนะผมให้ดูปุ๊บ เห็นไหมไม่รู้นะฮะตรงนี้แล้วกัน นะครับนี่นะครับประเก็นฝาสูบนะครับ ฝาสูบฝาวาล์วนะฮะ ยังไม่มีน้ำมันเลือรั่วซึมนะครับผม นะครับ แล้วก็แผ่นเพลทนะครับนี่นะฮะ เดี๋ยวดูใกล้ๆนะ ปุ๊บ ไม่โฟกัสนะครับปี 20 เห็นข้างล่างไหมครับ นะ April ปี 20 นะครับผม นะรถ3 ปีเองนะ เนี่ย สวยๆแบบนี้เลยพี่นะฮะไม่ซื้อไหวแล้วครับนะใครที่รออยู่นะ 4 wheel นะครับผม แคป 4 wheel นะครับ 4 ประตูหายากมากนะครับ นะฮะเดี๋ยวมาสรุปกันครับ มาครับToyota Hilux Revo นะครับ 2.4e นะครับ 4x4 4 wheel นะฮะคันนี้นะครับผม Diff Lock นะฮะเป็น Smart Cab นะครับ Prerunner นะครับอ่ะชื่อยาวไปหน่อยนะครับ แต่เข้าใจได้ง่ายๆนะครับ cab ขับ 4 แล้วกันนะครับ ยกสูงแค่นี้เองนะฮะอันนี้ได้ไฟเป็นตัวโปรเจคเตอร์มาด้วยแล้วก็ Daytime Running Light นะครับที่เป็นตัว E Plus มานะฮะคันนี้นะครับใครที่กำลังมองหาอยู่นะย้ำผมใช้ คำพูดคำพวกนี้ได้เปลืองมากนะวันนี้นะ ใครกำลังหาอยู่นะรีบเลยนะครับผมนะคันนี้เป็นปี 2020 นะครับ เลขไมล์ฟังดีนะ 68,000 บาทเอ้ย ผิดนะครับ 68,000 กิโลเมตรนะครับผม 68,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะฮะตกใช้ปีละประมาณ 20,000 อ่ะตีกลมๆนะ 20,000 หมื่นไปปลาย 20,000 ประมาณนี้นะครับ นะฮะใช้ไม่เยอะนะโอ้โหสภาพผมอยากให้ดูช่วงล่างมากเลยนะฮะ กิฟนะครับบอกเลยว่ากิฟนะฮะ เนียนมากๆใครที่สนใจนะหาอยู่นะรีบเลยครับผมนะหรือติดต่อมาได้ที่เบอร์ผมนะ093นะครับ269 9898นะครับโทรเลยนะครับอย่าทักนะครับ093 269 9898นะครับบีมเพชรยนต์นะครับผมรถคันนี้อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับซอยเสรีไทยนะครับ68แยก1มีนบุรีกรุงเทพนะครับผมนะฮะใครที่อยากมาดูรถอยากมาลองนะมาได้เลยครับผมรออยู่นะครับผมทักหา พี่บีมได้เลยนะครับผม นะคันนี้ ลูกค้านะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ 540,000ในผ่อนอยู่ประมาณหมื่นหลักร้อยหมื่นหลักพันนิดนิด11,000ไม่เกินนี้นะครับโดยประมาณนะครับดังนั้นลูกค้าที่มีรายได้2เท่าค่างวดนะครับ 22,000 23,000 24,000 25,000นะครับเอาชัวร์ๆเลยคนเดียวนะครับจบนะครับมีเครดิตดีซื้อคนเดียวจบนะครับลูกค้าข้าราชการนะครับและสาหกิจนะครับ พนักงานบริษัทสลิปเงินเดือนนะครับผมขอเครดิตดีนะคนเดียวจบเลยนะครับถ้ารายได้ไม่ถึงรวมรายได้ครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับ บุตรนะครับในคนในครอบครัวเดียวกันรวมรายได้กันได้นะครับแล้วก็มาซื้อคันนี้ได้นะครับ จะคำนวณเป็นค่างวดให้นะครับผมอาชีพอื่นค้าขายนะครับ มีตลาดนัดมีหน้าร้านนะครับค้าขายออนไลน์นะครับขอรายละเอียดในเรื่องของหน้าเพจหรือว่าค้าขายออนไลน์เกี่ยวกับ Shopee Lazada อะไรพวกนี้นะครับผมขอหลักฐานในเรื่องของการมีการส่งเอกสารการส่งของให้กับลูกค้านะครับแล้วก็ออเดอร์ต่างๆนะครับมาโชว์หน่อยนะครับผมนะแล้วก็ในเรื่องของ เกษตรกรนะครับก็สามารถออกได้คันนี้ผมว่าเหมาะกับเกษตรกรเลยนะครับ ทำไร่ทำสวนนะครับ นะปลูกพืชไร่พืชสวนทำนานะครับได้หมดเลยนะครับ เลี้ยงสัตว์เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดนะครับเลี้ยงหมูนะได้หมดเลยเข้าไร่เข้าสวนเลยครับคันนี้ออกแบบมาเพื่อนะฮะปีนเขาโดยเฉพาะนะครับผม นะ ลูกค้าที่อยู่ทางเหนือนะครับส่วนมากจะสนใจรถ 4 wheel นะครับใครดูอยู่นะครับฝากบอกพี่บอกน้องด้วยนะครับทางใต้นะครับที่มีภูเขาเข้าสวนยางนะครับเข้าไร่นะครับได้หมดเลยนะครับนะคันนี้สนใจรีบติดต่อเลยนะครับผมนะฮะโอเค ในช่วงนี้ใกล้ช่วงเทศกาลนะครับหยุดยาวนะครับใครที่กำลังมองหารถอยู่นะครับมาดูที่นี่ก่อนนะครับของผมมีทั้งกระบะรถตู้นะรถตู้ท่องเที่ยวนะครับตอนนี้นะ ช่วงปลายปีนะครับฤดูหนาวนะครับหรือว่าจะไปทะเลก็ได้นะครับสนใจเข้ามาดูรถก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่องรถบ้านนายหัวไว้ด้วยนะครับผมนะฮะแล้วก็ ลูกค้า KDD นะครับผมมีแคมเปญให้นะครับขับฟรีเลยนะครับ90 วันนะครับจดไว้เลยครับขับฟรี 90 วันผมให้เลยนะครับโอเคเดี๋ยว EP นี้ แค่นี้ก่อนนะครับผมเนี่ยส่วน EP ต่อไปเนี่ยจะเป็นรถคันไหนนะฮะเดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูนะครับผมนะฮะฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับผม